สวัสดีจ้า มื้อนี้น้ำฝนมีเคล็ดลับดีๆ ในการแต่งรูปวิดีโอคลิป reels ของเฮาให้ดูสวยงามขึ้นอีกนะคะ สำหรับวิวทิวทัศน์แบบธรรมชาตินะคะ ให้ทุกคนมาที่คลิป reels ได้จ้า บัดนี้ให้เฮาเลือกคลิปมาหนึ่งคลิปเด้อจ้า เป็นคลิปแบบวิวทิวทัศน์ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้มาที่คำว่าเอฟเฟกต์เด้อจ้า จิ้มเข้าไปเลย บัดนี้เฮาก็มาเลือกเอฟเฟกต์ แล้วก็เบิ่งว่ามันสวยบ่ เฮาพอใจบ่จั่งซี้นะ ในน้ำฝนมักเอฟเฟกต์นี่แหม แบบว่าท้องฟ้ามันดูแบบสวยงามจากเดิม บ่มีเอฟเฟกต์ อันนี้คือบ่มีเอฟเฟกต์นะคะ อันนี้คือกล้องสด แล้วน้ำฝนกดจิ้มเอฟเฟกต์นี่ก็คือโอเคเลยเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดให้คลิปเฮาดูสวยงามขึ้น สีสันสดใสขึ้นเด้อจ้า อันนี้คือการใส่เอฟเฟกต์ในคลิปและวิดีโอเด้อจ้าพี่น้อง ก่อนที่เฮาสิโพสต์คลิป reels เฮาสามารถมาปรับแต่งรูปภาพของเฮาให้สวยงามแบบนี้ได้เด้อจ้า นี่คือเคล็ดลับดีๆ ที่น้ำฝนอยากจะมาบอกเด้อจ้า สำหรับคนที่เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้ำฝนนำเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ